โอ้ยว่าจะว่า โอ้ย ไปบอกแล้วว่ามันแหง ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ วันนี้ มา ขนมันออกจากสลีครับ ติดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เอาบ่ขึ้นนะครับเอายังไงก็บ่ขึ้นรถขีบดันดาก รถไถอีกคันหนึ่งดึงทั้งหนาซอย บ่ขึ้นนะครับ ตอนแรกติดอยู่ตรงนี้ครับหม่องมีน้ำนี่ พอขึ้นได้แล้วผมถอยลงมาติดตรงนี้อีก คือบ่ได้ยินนะครับเพิ่นบอกว่าพ่อผมก็บ่ได้ยินเนาะอยู่เทิงรถ <laughs> มื้อนี้ก็เลยจะมาถอยใส่กระบะ ไปขายเอาครับ อยู่เทิงรถก็ประมาณ 7-8 ตันได้ครับ อยู่นี่ก็เหลือนะครับอยู่นี่ โอ้จนสุดปลายอยู่ข้าพุ่นนะ ยังมีแต่หัวใหญ่ ให้มานอนเฝ้าครับเมื่อคืนนี้ คิดว่าสิได้ขนลงจนเบิดพุ่นละ ตอนนี้13ไร่ตอนนี้แม่เฒ่าผมได้ไปแล้ว 110,000นะครับ 110,000 กว่าๆนี่แหละครับ อันนี้เหลืออยู่นี่อีกเด้นี่ อยู่นี่ก็เหลือ อยู่นี่ก็ประมาณ 7-8 ตันครับอยู่นี่ ประมาณอยู่นี่ทั้งรถประมาณ 20,000 ได้ 20,000 บาท เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เบิ่งครับว่า13ไร่ของแม่เฒ่านี่ สิได้จักตันสิได้เงินจักบาท ต้องบอกเลยนะครับว่า เพิ่นใส่แค่ห้องพื้นขี้ไก่แกบ กับ1688นะครับ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับหญ้าก็บ่ได้ฉีด ปุ๋ยรอบ2ก็บ่ได้มาใส่ครับ พี่น้องเบิ่งหัวเด้อพุ่น ถ้าใส่เต็มๆนี่ได้10ตัน10ตันกว่าครับ เบิ่งครับว่ามื้อนี้ผมอยู่คนแล้ววะ เอาพี่น้องรอชมครับผม เอาครับ ของผมเที่ยวที่2แล้วครับนี่ สิเบิร์ดสลีแล้วครับ ได้เอิ้นลุงแล้วมาซอยนะครับ แต่เต้นออกมาคือกบดู โอ้โห อันนี้ลุงเรามาใส่หัวตะใส่เตียวแรกครับ ของผมนี่เตียว2แล้ว เต้นคือกบไปเล่นบ่ ไปครับ นะครับ ไปขายมันตมาหอดครับ มาเก็บน้ำซุ่มนี่ครับอันนี้ หลาย เมื่อกี้ขั้นนั้นได้2ตันกว่านะครับของผมตัน7
สวัสดีอากาศยามมื้อเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้า เดี๋ยวมาใส่ซุมที่เหลือครับ ถอยมาโล้นบ่ลมดอก ถอยไปข้างสลีไปนะ <laughs> บ่ลมอีหลีเด้
ฮะ มันอ่อนลงอยู่บ่เนาะ
มาครับมาเอาลมขึ้นมาดิ
ตัวห้องไว้เทิงๆบ่
เอาเดี๋ยวค่อยห้องก็ได้เอาสลีขึ้นก่อน
ห้องเลยบ่
บ่เอามันห้องมาท่านใดเพราะมันบ่ทันเก็บนะ
ฮะ
เอาไว้ถ้าห้องทั้งที่หลังก็ได้
รถมันขึ้นได้แล้วบ่
เดี๋ยวเบิ่งโกยขึ้นเลยได้อบัดนี้ โกยบ่จะว่า
น้ำมาเคาะแม่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เห็นไหมโกยขึ้นบ่ลุงเห็นป่ะ
ไว้
ใช่ถอยบ่
เดี๋ยว ไปบ่ไปก็สั้น
พอถอยไปเลย
เอา
โอ้ย ไปบอกแล้วว่ามันแหง อ๋อขึ้นได้แล้วครับพี่น้องมานี่ สองมือแอดแลด มันผู้ใดละมากลสั่งไว้ <laughs>
สั่นสั่ง
เอา ห้าหกแมนแมน อีกสองเส้นทั้งรถจีบ